อุทาหรณ์ของคำว่าเกินพอดีหรือว่าฝืนธรรมชาติจนเกินไปนะครับก็คือเคสนี้ครับเคสนี้เนี่ยคนไข้มาด้วยกังวลว่าปลายจมูกยาวมากจนเกินไปกลัวมันจะทะลุนะครับแล้วก็แหลมมากจนเกินไปเพราะว่าซิลิโคนเนี่ยยาวมากๆเลยอย่างที่เห็นในรูปเลยครับมองด้านข้างก็ดูพุ่งดูจึ้งดีนะครับตามที่หลายๆคนชอบนะครับแต่ว่าของจริงเนี่ยคนไข้รู้สึกว่ามันยาวเกินไปแล้วก็ใช้ชีวิตค่อนข้างลำบากนะครับเดินไปไหนมาไหนก็มีแต่คนทักว่าเสริมจมูกมาใช่ไหมแล้วก็ทำไมจมูกแหลมจังนะครับทำให้คนไข้รู้สึกว่าไม่มั่นใจเลยนะครับเคสนี้เนี่ยก็ถือเป็นอีกเคสหนึ่งที่หมออยากจะบอกว่าการเสริมจมูกเนี่ยไม่ต้องแข่งกันโด่งไม่ต้องแข่งกันยาวมากก็ได้นะครับมันอยู่ที่ศิลปะนะครับอยู่ที่ความ harmonize หรือว่าความลงตัวของใบหน้าของแต่ละคนแล้วก็อยู่ที่ประสบการณ์ของแพทย์แต่ละท่านด้วยนะครับแพทย์แต่ละท่านก็จะมองความสวยไม่เหมือนกันเนาะเพราะว่าเรามีประสบการณ์ความสวยงามไม่เหมือนกันนะครับอย่างหมอก็อาจจะชอบแบบนึงหรือว่าเพื่อนหมอก็อาจจะชอบอีกแบบนึงนะครับอันนี้เราไม่ว่ากันนะครับแต่ที่สำคัญคือต้องปลอดภัยด้วยนะครับเคสนี้คนไข้ต้องการความปลอดภัยแล้วก็ต้องการลดขนาดจมูกลงนะครับไม่ให้มันยาวมากขนาดนี้แล้วก็ให้ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นก็เลยต้องมีการแก้ไขนะครับเอาซิลิโคนเก่าออกนะครับแล้วก็ใช้เทคนิค Advanced Tip สร้างปลายจมูกด้วยกระดูกอ่อนของคนไข้ใหม่นะครับแล้วก็ใช้ซิลิโคนแค่บริเวณสันจมูกนะครับก็จะเห็นได้ว่าจมูกอันใหม่ที่หมอออกแบบมาให้เนี่ยเน้นจมูกที่ไม่ยาวจนเกินไปละมุนเป็นธรรมชาติแล้วก็เข้ากับบุคลิกคนไข้นะครับเพราะว่าคนไข้เนี่ยอยากได้จมูกที่ทำให้ตัวเองหน้าเด็กลงไม่หน้าแก่เหมือนจมูกอันเดิมนะครับก็ถือว่าตอบโจทย์แล้วก็ทำให้คนไข้กลับมามีชีวิตที่มั่นใจมากขึ้นแล้วก็หน้าเด็กแล้วก็สวยมากกว่าเดิมด้วยนะครับ